โอ้ละโล่ให้คนนี้ด้วยได้ไหม
ใครใครครับใครครับ
คุณนนกุล
Oh my god
โอ้ ย
ให้
ให้
เป็นโล
โล่
บุให้ให้บุโกะให้นะคะ
อะไรนะคะ
โล่แฟนดีเด่น
ไอ้พี่แอฟตื่น
โอ้
เ
เต้นจัง
ย
ออ
เออ
แหมสู้บ้านนี้ไม่ได้เลยค่ะ
ก็คือทำ
ดิฉันคือหัวหน้าด้อมคุณแอฟเขานะพี่แอฟกับนนกุลดิฉันเป็นหัวหน้าด้อมนะฉันบอกเลย
เออ
รับผิดชอบนะ
คืออย่างนี้
รับผิดชอบด้วยนะคะ
เขาบอกว่าโซเชียลฮือฮาไม่น้อยเมื่อมีภาพพี่นนกุลของเราเป็นตัวแทนแม่แอฟไปร่วมกิจกรรมของน้องปีใหม่ซึ่ง
อ๋อ
แม่แอฟเพิ่งพูดกับแพทวัน
ไม่กี่วันเอง
อาทิตย์ที่แล้วที่เราคุย
เออ
ใช่
กันว่าเออเนี่ยส่งส่งคุณพี่ไปน่ะไม่ได้ว่างแล้วแม่แอฟก็บอกว่าเหมือนกันเลยล่าสุดเพิ่งส่งคุณนนกุลไป
เออ
ทำกิจกรรมแทน
นี่ทำกิจกรรม
แต่ว่าก็ถามปีก่อนนะว่า เออเออต้องการหรือเปล่าอะไรเงี้ย
โอเคไหม
ใช่ใช่ใช่ป่ะ
ต้องการกำลังใจหรือเปล่าเออเพราะว่า
มันเป็นกิจกรรมอะไรแม่จ๋า
ใช่เด็กๆเขาก็ต้องการกำลังใจเหมือนเป็นโปรเจกต์ที่เขาต้องทำด้วยตัวเองอะไรเงี้ยคือเขา ออกแบบตัดเย็บเองแล้วก็ใส่ชุดนั้นมาเดินแบบเองอะไรอย่างเงี้ยก็
โอ้ อื
อ๋อ
ม
คือเย็บเองด้วยนะเอา
นี่
โอ้โห
ทำ pattern เองอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาก็
เก่งจัง
แต่สุดท้ายก็คือแม่ไปไม่ได้แม่ติดถ่ายโฆษณา
อ่
อะไรอย่างงี้
ก็เลยต้อง
า
ก็หลายงาน
ให้คุณนนกุลเขาไปแทนหัวหน้าด้อม
ใช่ใช่
ซึ่งซึ่งก็เลยบอกว่าอย่างที่แม่บอกต้องถามว่า
โอเคไหม
อยากให้มีคนไปให้กำลังใจไหม
อืม ใช่เพราะเพราะเดี๋ยวนี้พอลูกโตถึงระดับนึงแล้วบางทีต้องถามเพราะบางอันเขาก็จะบอกไม่เอาอันนี้เขินอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็จะบอก
อ่า แล้วแล้วพอถามแล้ว
อายค่ะหนูเอา <laughs> หนูอยากได้
หนูอยากได้กำลังใ
หนูอยากได้คนให้กำลังใจ
วางใจ เพราะว่าออกแบบวาง
จ
pattern เองตัดเองใส่เองเดินแบบเองนี่ไงเห็นไหม
ค่ะ
อืม
ล่ะนี่
ก็
โอ้แล้วพอเห็นภาพนี้อ่ะแล้วทุกคนก็เลยยกให้พี่นนกุลของเราเป็นแฟนดีเด่น
สุดยอดแฟนดีเด่น
โอ้ไม่ค่ะก็
ใช่
โลเพชรไหมคะโลเพชร
ก็ต้องใช้เอ้ยรอพี่บุโกะแล้วกัน
เออ ในฐานะที่เป็นพรีเซนเตอร์ร้านเพชรเป็นแบรนด์เพชรระดับโลกเออ
<laughs> อ๋ออุ้ยเดี๋ยวไปขอไหมเออนี่
นี่
ใช่ค่ะ
นี่หลายงานรัวๆอาทิตย์ที่แล้วมีละครเวทีด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ใช่ใช่ โอ้ดีใจจังเลยน่ารัก
ไม่เพราะอยู่กันมาก็จะเห็นว่าเออเขาเขาหายไปไปเรียนอันนี้มาอะไรอย่างเงี้ยพอถึงวันโชว์เขาก็อยากให้โชว์ว่านี่ไงสิ่งที่เขาเล่ามาตลอดมันคืออันนี้อย่างเงี้ย
เราสำเร็จผลแล้วนะ
อ่
ใจ
อย่างเงี้ย
าอย่างนั้น
เลยอ่ะ
อืม
อืม
เข้าใจเลยอ่ะ
เห็นไหมล่ะ
กีฬาสีอย่างเงี้ย คือจริงๆอ่ะแพทว่าลูกอายนะแต่กลายเป็นว่าเขาชอบเวลาที่เราแบบ
กรีดกราด
ใส่สตรีมสี
เออ
อืม
ทำผู้ซึ่งบ้านอื่นไม่ทำซึ่งบอก
อันนี้เต็มที่
คุณลูกจะอายเปล่าลองทำไปก่อนชอบ
ชอบ
เชื่อไง
พวกเราอะกิจกรรมอย่างวันที่เราทำอะไม่ว่าจะประกวดอะไรก็แล้วแต่อยากให้พ่อแม่ไปดูเพราะแสดงความสามารถ
แม่
เออ